สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนทุกคน ในสัปดาห์นี้กลับมาเจอกับคุณครูเองนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องขนมไทยกันค่ะ วันนี้ครูเองก็จะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับประวัติความเป็นมาและชื่อขนมไทยนะคะ ในสมัยโบราณ คนไทยจะทำขนมเฉพาะวาระสำคัญ หรือวันสำคัญเท่านั้น เช่น งานทำบุญ เทศกาลสำคัญ หรือต้อนรับแขกสำคัญ เพราะขนมบางชนิดต้องใช้เวลาในการทำนานค่ะ ต่อมาการค้ามีความเจริญมากขึ้น จึงมีการนำขนมไทยไปวางขายตามท้องตลาดค่ะ วันนี้ครูเองก็จะพาเด็กๆ มารู้จักกับชื่อขนมไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพขึ้น และเด็กๆก็พูดชื่อขนมตามคุณครูนะคะ ขนมครก ขนมชั้น ขนมใส่ไส้ ขนมกะละแม ขนมเปียกปูน ขนมตะโก้ ขนมหม้อแกง ทองหยอด ทองหยิบ ฝอยทอง ข้าวต้มมัด ขนมเบื้อง ขนมงาทอดใส่ถั่ว ขนมฝักบัว ขนมดอกจอก ทั้งหมดที่คุณครูเอามาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นขนมไทยที่เราสามารถเห็นได้ตามท้องตลาดค่ะเด็กๆ ใครมีโอกาสได้ไปเดินตลาดนะคะ หนูก็ลองสังเกตดูว่ามีขนมอะไรขายบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อน และเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ